สวัสดีครับ ผมเคยลงวิธีทำ Care Bear ตัวโตไปแล้วเนาะ รอบนี้ได้ทำตัวเล็กนะครับเลยเอา trick การทำท่ายืนให้ดูนะครับเริ่มจากปั้นตัวนะครับแล้วขาเนี่ยเราจะต้องเสียบนะครับเป็นรูไกด์นะครับใช้ก้าน lollipop อีกอันนะครับเห็นไหมรูแล้วเราก็จะสอดอีกอันนะครับทำให้ไม่เสียทรงนะครับผม โอเคจากนั้นเราก็บีบนิดนึงนะครับให้มันติดกับก้าน lollipop นะครับผม ส่วนอีกข้างนะครับผมจะทำยื่นนะครับดูแกนไม้นะครับผมจะเป็นแกนจะเอียงเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มัน โผล่ไปที่ตำแหน่งคอพอดีนะครับ จะมีการเอียงไม้นิดหน่อยนะครับให้ออกตรงกลางของคอส่วนอีกข้างนะครับก็ปั้นขาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดตัวนี้ผมใช้ก้านสปาเกตตี้นะครับเนื่องจากมันหักง่ายนะครับแล้วก็เป็น food grade ด้วยนะครับเสียบเป็นแกนให้เขายื่นมาลักษณะนี้นะครับเป็นไงครับถ้ายืนแบบง่ายๆก็สามารถทำได้แล้วนะครับต่อจากนั้นก็ปักเข้ากับฐานนะครับเพื่อวางตกแต่งนะครับ เชื่อมหัวนะครับ ทริคระวังนิดนึงนะครับก็คือเราควรใช้ไม้ลูกชิ้นนะครับหรือว่าก้าน lollipop ที่มีขนาดประมาณนี้นะครับไม่ควรใช้ลวดนะครับที่เป็นเบอร์เล็กๆนะครับเพราะมันจะทำให้การยืนของน้องนะครับไม่มีการสั่น ได้นะครับก็คือไม่แข็งแรงพอนะครับควรใช้ไม้ที่มีความหนาประมาณหนึ่งนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็เซตว่ามันพอดี match กับหัวไหม จากนั้นก็เริ่มทำแขนนะครับ ดูไปเพลินๆนะครับผม เมื่อได้แขนสองข้างแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับเสียบก้านสปาเกตตี้ทากาวนะครับแล้วก็เสียบรูไกด์ที่มือนิดนึงนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเหมือนการสวมเข้าไป เห็นไหมครับถ้าเราเสียบรูไกด์นะครับแล้วมาประกอบนะครับมันก็จะทำให้เราแบบประกอบเข้าไปในกับชิ้นงานได้ง่ายนะครับ โอเคทากาวตรงที่ก้านนะครับจากนั้นเราก็สวมใส่เลยนะครับ เราก็จัดท่านะครับให้ดูน่ารักนะครับผม ขาดอะไรนะครับหู นะครับแล้วก็ผมของน้องเนาะ โอเค ตัวนี้นะครับก็ ใช้ที่กดวงกลม2ไซส์นะครับซ้อนกันแล้วก็ตัดตรงกลางได้เลยนะครับวิธีทำง่ายๆมากเลยนะครับ ตัดตรงกลางนะครับ จากนั้นก็ทากาวนะครับแล้วก็กดลงให้โค้งตามแนวหัวของน้องนะครับ โอเค จากนั้นก็เติมผมนะครับ ปั้นเป็นรูปหยดน้ำนะครับ ยาวๆ แล้วก็ เราก็ วางสัก3เส้นเนาะ วางสัก3เส้นนะครับ แล้วก็บิดให้ผิวนะครับ เป็นไงครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าทริคตัวนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์กันได้นะครับ ขอบคุณครับ